สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะกล่องของชอบกันค่ะ ของชอบที่ช็อปมาวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่วันนี้มีทั้งหมด สอง กล่องนะคะ สองชิ้นนะคะ ของที่เราชอบและช็อปมาวันนี้เช่นเคยค่ะ ช็อปมาจาก Shopee นะคะ เป็นอะไรนะคะ รอชมกันเลยค่ะ มากล่องแรกนะคะ นี้ก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นอะไร นี่เลยค่ะ โอ้ เขาแพ็คมาดีเลยนะคะ นะ มันต้องแกะตรงไหน ตอนแรกเข้าใจว่าฉีกถุงออกมาแล้วจะเจอเลยนะคะ สรุปว่าไม่ใช่ ต้องมีอีกชั้นหนึ่งค่ะ ได้ยังนะ คือแกะยังไงเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอ ขอหาวิธีแกะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่เลย แพ็คมาดีมากเลยนะคะ นี่ แพ็คมาอย่างดีนะคะ มีกันกระแทกเป็นซองมาให้อย่างนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่เลยค่ะ จิ๊กซอว์ น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ พี่แป้งไม่จำไม่ได้ น้อง อ่า เจ้าหญิงเอลซ่าค่ะทุกคนสวยไหมคะ นี่มันเป็นเงาเนาะ นี่ จิ๊กซอว์ หนึ่งพันชิ้น นี่นะคะ ของเจ้าหญิงเอลซ่า สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะซีลพลาสติกออกให้ดู เมื่อกี้มันเป็นเงาเงานะคะ ก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนก็จะไม่เห็นความสวยของเจ้าหญิงเอลซ่า เนี่ยค่ะทุกคน นี่ เจ้าหญิงเอลซ่า หนึ่งพันชิ้นสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ดู เจ้าหญิงเอลซ่า หนึ่งพันชิ้นนะคะทุกคน นี่ ตัวเลข หนึ่งพันชิ้นเนาะ โห กล่องมาดูดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราดูว่า เอ่อ ข้างในจะเป็นอย่างไร อ่ะ ดึงไม่ออก ว้าว อันนี้ทุกคนดู ดูความน่ารักของเขา เขาใส่ถุงมาให้อย่างนี้ เนี่ยค่ะ เป็นแบบ นี่ เป็นถุง ถุง เขาเรียกถุงอะไร เนี่ยค่ะ เป็นผ้า อะไรนะ เหมือนถุงของขวัญนะคะ สีม่วงสวยมาเลยนะคะ เนี่ยพอชุดเขาก็มีความฟ้าและมีความม่วง มีกันชื้นมาให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่กันชื้นมาให้เนาะ ก็เป็นของใหม่แกะกล่อง เพราะว่าไม่ยังไม่ได้แกะซีล เรามาดูกันนะคะว่าจิ๊กซอว์เขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ มีความหนา เหมือนหนากว่าสองกล่องที่แล้วที่แกะมานะคะ แต่อันนี้จะราคาสูงกว่านิดนึง สี่ร้อย กว่า แต่ว่าเป็นราคาที่ยังไม่ได้กดโค้ดลดนะคะ เนี่ยเหมือนจะหนากว่าพี่แป้งดูสิ ใช่ไหม เหมือนหนากว่าเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วผิวก็มี เป็นไม้เหรอ เฮ้ย ใช่ไหม เป็นไม้ เออ ใช่ทุกคนเนี่ยเป็นไม้ด้วย เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยราคาแบบ สี่ร้อย กว่าเนี่ย สี่ร้อย กว่านิดๆอ่ะ เออ ถือว่าโอเคนะคะ หนึ่งพัน ชิ้นแล้วเป็นไม้ใช่ไหม ไม่ใช่กระดาษใช่ไหม อ๋อ เนี่ยค่ะทุกคนดู เป็นไม้ ด้านหน้าก็จะเนื้อก็จะมีความวาวนิดๆนี่นะคะ อุ้ยมีความวิ้งวิ้งสวย สวยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เนาะ เดี๋ยวให้ดูหลายๆสี อ่ะ สีใกล้ๆกัน เดี๋ยวดูดูโทนเข้มๆนี้ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ด้านหลังก็จะ อ๋อ มันเหมือนน่าจะมีไม้ผสม มันเป็นดูเป็นสองชั้น เห็นไหมคะ นี่เป็นชั้นที่ข้างบนเป็นกระ กระดาษ แล้วก็ข้างล่างเป็นไม้ โอ้ แล้วมันต่อกันได้สนิทดีมากเลยนะคะ ทุกคนดู เนี่ยค่ะ มันจะสนิท แนบ อ่ะ นี่ เดี๋ยว เออ มันจะแบบความละเอียดเนี่ยในการเชื่อมต่อกันได้สนิทดีมากเลยนะคะ เนาะ ชิ้นก็เหมือนกล่องที่แล้วที่ซื้อมาแหละนะคะ ด้านหลังเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดอักษรนะคะ เนาะ ก็อันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าจะถึงตัวอักษรที่เท่าไหร่นะคะ ที่ที่ต่อไปของ หนึ่งพัน ชิ้นก็แบ่งเป็นทั้งหมด หก ส่วนนะคะ อันนี้ หก ก็น่าจะถึงตัว D ไหม A B C D ไม่ใช่ E F เห็น อ่ะ เห็นมี E มี E นะคะ มีถึง G ค่ะทุกคน G ถ้างั้นน่าจะเป็น แปด ส่วนนะคะ ถ้ามีตัว H แสดงว่าต้อง แปด ไม่ ไม่น่าจะเป็น เจ็ด ส่วนนะ เพราะว่า เจ็ด มันเป็นเลขคี่อ่ะ อืม อ่ะ ใช่ค่ะทุกคน มีถึง H ก็คือ แปด ส่วนนะคะ ตอนนั้นซื้อมา อันนั้นเป็นแบ่งเป็นสี อ๋อ เป็นสีก็แบ่งเป็น แปด ส่วนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น สองพัน ชิ้นจะเป็น สิบสอง ส่วน อ่ะ เนี่ยค่ะ หนึ่งชิ้นแรกนะคะ ของชอบที่ช็อปมานะคะ เป็นจิ๊กซอว์เจ้าหญิงเอลซ่านะคะ อ๋อ เขามีอันนี้ มีกระดาษเล็กๆ เป็นเหมือนกระดาษปริ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เนาะ ก็สวยงามค่ะ ถุงใส่นี่โอเคชอบที่ถุงใส่นะคะ แล้วก็แพ็กเกจกล่องสวยงาม เนี่ยค่ะ เป็นแพ็กเกจแบบเนี้ยสวยงามนะคะ เป็นกล่องนี้เหมือนกล่องของขวัญ อ่ะ ผ่านไปหนึ่งชิ้นค่ะทุกคนของชอบที่ช็อปมาอันนี้สี่ร้อยกว่าบาท อีกกล่องหนึ่งค่ะ ก็ เลขสี่อยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ใช่สี่ร้อยเนี่ยค่ะ ของพินช็อปเนาะพินช็อปถ้าใครถ้าใครรู้จัก ว่าพินช็อปคืออะไรก็น่าจะเดาออกเนาะก็คือเป็นคอสติสนะคะ เป็นคอสติส คอสติสรูปอะไรมาดูกันนะคะทำไมมันราคาถึงแบบ สี่พัน สี่พัน กว่านะคะ ราคาเต็มมัน ห้าพัน แต่ว่าอันนี้ใช้ โค้ดของ สิบเอ็ด ทับสิบเอ็ด เดี๋ยวนะคะโซพีขอไปแกะก่อนนี่มันต้องแกะแม็กนี้ออกนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนแกะแพ็คแบบแน่นหนามากเลยนะคะ มาลุ้นกันว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนมีกล่องนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูที่เคย ที่เคยซื้อมานานเมื่อหลายปีแล้วนะคะ เป็นแบบ ชุดเดียวกันนี่แหละ จะเป็นกล่องแบบนี้ เหมือนกล่องของขวัญ นี่นะคะ เป็นกล่องผ้านะคะ ข้างในอย่างนี้นะคะ แต่อันเนี้ย เป็นภาพขนาดเท่ากันเลยนะคะ แต่ดูความขนาดของกล่องเนี่ยไม่เท่ากัน อันที่สั่งมาใหม่เนี่ยจะขนาด เล็กกว่านะคะ แต่ว่า ภาพเนี่ยที่ซื้อมาคือขนาดเท่ากันนะคะ มา มาชมกันว่า จะเป็นกล่องอะไรข้างใน ลุ้นว่ามันคล้ายๆเหมือนกล่องไม้เลยค่ะทุกคน กล่องไม้หรือกล่องกระดาษ เพราะว่าอันนี้ราคา ราคาสูงนะคะ คอสติส ปกติคอสติสก็จะราคาสูงแล้วนะคะ ถ้าเป็นของของพินช็อปนะคะ ก็จะคุณภาพดี แต่ถ้าเป็นของจีนก็จะ อ่า ก็ ก็เคยซื้อมาแต่ว่า ก็ตามราคาเนาะ อยู่ที่ เราเลือกเนาะ ของจีนก็ราคาสูงก็มีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าส่วนตัวก็คือ คอสติสจะชอบของพินมากกว่านะคะ มาแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ สวยงามเนี่ยค่ะ เป็น คอสติสนะคะ ลายลาย เอ่อพระราชินีพระพันปีหลวงนะคะ ในฉลองพระองค์สีแดงนะคะ เป็นผ้าไทยสีแดงนะคะ ที่ซื้ออันนี้จริงๆ อันนี้ก็คือเล็งมานานแล้วแหละนะคะ แต่ว่าด้วยราคาสูงเนาะก็เลยรอ เอ่อที่เคยซื้อมาเนี่ย เป็นอันนี้อย่างที่บอกอันนี้นานแล้วนะคะ ซื้อมาจนลืมเลยและไม่ได้แกะ ไม่ได้แกะไม่ได้ปัก ผ้าเริ่มเปลี่ยนสีละอันนี้ค่ะ เป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ขนาดเท่ากันเลยนะคะ อันนี้ ก็เหมือนเป็นเป็นกล่องนะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นกล่องของขวัญเป็นกล่องไม้ก็ก็โอเคนะคะ ถ้าเทียบกับไอ้ตัวนี้เนาะนี่จะเป็นบุผ้าบุฟองน้ำนิ่มๆ กล่องก็ดูดี อันนี้ก็ดูดีลายสวยค่ะ เป็นลายดอกกุหลาบ อันนี้มีใครชอบปักคอสติกกันไหม นะคะ ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดและใช้สายตาพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะ อ่าเดี๋ยวรูปท่านขาด อ่า เนี่ยค่ะทุกคนเป็นรูปที่แบบรูปคู่กันเห็นไหมคะ จะเป็น background ข้างหลังเหมือนกันนะคะ รูปคู่กันก็เลย ก็เลยซื้อมาตอนแรกซื้อรูปนี้มาตั้งนานแล้วน่าจะก่อนโควิดอ่ะ หลายปีแล้วนะคะ ยังไม่ยังไม่ ยังไม่ได้ปัก <laughs> ยังไม่มีเวลาปัก นะคะ ไปทำอย่างอื่น อันนี้ขนาด ยี่สิบหกคูณสามสิบหก นิ้วนะคะ ใหญ่มากนะคะ ยี่สิบหกคูณสามสิบหก นิ้วนะคะ ทั้งคู่นะคะ ขนาดเท่ากันนะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ปักเนาะ อย่าเพิ่งถามว่าจะปักเสร็จเมื่อไหร่ เมื่อรู้ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เริ่มปักนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ ปักรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็น รูปเล็กกว่านี้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้ว อันนี้ขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อเขาเรียกว่าอะไรโต๊ะปักอะค่ะเนาะ เพราะว่ามันจะผืนใหญ่ใหญ่นี่เลยอะใหญ่มากนะคะ เนาะ ต้องใช้ต้องใช้โต๊ะ ปักอ่ะมาดูข้างในกันนะคะว่าอุปกรณ์เปิดตรงนี้เออเป็นแม่เหล็กใช่ไหมคะเนี่ยค่ะกล่องสวยมากค่ะ ลายกุหลาบแล้วแล้วก็มี เขียนว่า Pin Shop นะคะอ่ะนี่ค่ะเนาะ เป็น กล่องกระดาษแข็งนะคะ เปิดตรงนี้นี่ ขึ้นมาปุ๊บ โห เนี่ยค่ะ ก็จะมีไหม มีผ้า เนี่ยค่ะ มีผ้าสีผ้าเป็นสีขาว นะคะ เป็นผ้าปักคอสติชแล้วก็จะมีไหม ขออนุญาตไม่เอาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บลำบากนะคะ ไหม ก็จะเป็นเบอร์ ก็จะค่อนข้างละเอียดค่ะ เพราะว่าภาพใหญ่ภาพละเอียดเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก เนี่ยค่ะ มีเป็นเอ่อ ผังในการปักนะคะ นะคะ เป็นผังในการปักก็จะเป็นผังที่เป็นสีนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอ๋อ เป็นเหมือนกันยังไม่ได้แกะเลยค่ะ เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ผังก็จะเป็นแบบ ผังสีละเอียดมากเลยนะคะ อันนี้ของ ในหลวงนะคะ อันนี้ของพระพันปีหลวงนะ แล้วก็นอกจากมีผังนี้ให้แล้วนะคะ เป็นผังสีทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากภาพใหญ่เขาก็จะเป็นแผ่นที่ใหญ่มาก ที่เคยเห็นที่ที่เคยซื้อชุดเล็กกว่านี้ก็จะเป็นเป็นเล่มสมุดเป็นเล่มนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีไหม เนี่ยค่ะ เออมีไหมที่จะสำหรับเพิ่มนะคะ เพราะว่าที่อยู่ในแผงเมื่อกี้ก็ไม่พอก็เนี่ยค่ะ มีไหมมาให้ เยอะมาก คิดดูทุกคนว่าต้องใช้เวลาปักกี่ปีนะคะ ถึงจะปักเสร็จเพราะว่าเยอะมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็จะมีเบอร์ให้เนาะ เบอร์ตัวเลขไหมนะคะ มีเบอร์ให้ แล้วถ้าหมดจากในนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะ เพิ่มให้มาอ่ะอย่างเช่นนี้นะคะ ก็จะมีเบอร์ตัวเลขให้นะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะทุกคนของชอบที่ช็อปมาของโสภีถูกใจใครบ้างไหมนะคะ ก็ไม่อยากบอกว่ารอชมเลยค่ะ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงมือปักเมื่อไหร่ แต่จะพยายามนะคะ เดี๋ยวขอเก็บตังค์ซื้อโต๊ะสำหรับปักก่อน เพราะว่าอันนี้จำเป็นที่จะต้องใช้โต๊ะนะคะ เพราะว่าเคยเคยปักรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ไซส์เล็กกว่านี้มานะคะ ก็ก็ไม่ค่อยถนัดถ้าท่านไม่ใช้โต๊ะนะคะ ก็เลยพักไป แล้วประดิษฐ์เองมันก็ดูไม่สะดวกนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อโต๊ะปักแล้วเดี๋ยวมาปักให้ดูนะคะ วันไหนถ้าได้เริ่มปักอาจจะได้ดูแค่ตอนเริ่มนะคะ ปักเสร็จไม่แน่ใจเลยเนาะ ก็ถ้ามีโอกาสปักเสร็จเดี๋ยวเอามาอวดให้ดูนะคะ เรามีอันที่ปักเสร็จบ้างไหมอ๋อไม่มี เพราะว่าที่ปักเสร็จก็คือโสภีปักแล้วให้คนอื่นไปนะ เป็นยังไม่เคยมีเป็นของตัวเองเลยนะคะ ปักเสร็จแล้วก็อันที่ปักก็คือปักเป็นของขวัญให้คนอื่นนะคะ แล้วก็ปักทำภาพเล็กๆทำเป็นกระเป๋าให้คนอื่นไปนะคะ เดี๋ยวจะขอปักเก็บไว้ใส่กรอบเก็บไว้เป็นของตัวเองบ้างเนาะสักภาพหนึ่งอาจจะเริ่มจากภาพเล็กๆเหมือนโสภีมีเล็กๆอยู่อ่ะ เราจะเริ่มภาพไหนกันดีนะ จริงๆมีมีเยอะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเอาไว้ที่ไหนนะคะ เนี่ยทุกคนอันนี้ก็ไม่เล็กนะคะ เนี่ยภาพชุดไทย สิบสี่จุดห้าคูณสิบแปดจุดห้า นิ้วเอาไว้ก่อนนะคะ สมเด็จย่ารูปนี้ชอบมากแล้วก็มีมีรูปนี้เป็นรูปภาพอยู่นะคะ ก็เลยพอไปเห็นอันนี้ก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ก็ใหญ่นะไว้ก่อน อันนี้ก็ใหญ่มากนะคะ แต่ชอบชุดไทยสรุปว่าไม่มีอันไหนที่เล็กเลยเหรอ จำได้ว่ามีที่เป็นดอกไม้ไม่มีในนี้เหรอคะ ที่เป็น มีเท่านี้เหรอแสดงว่าอยู่อีกที่หนึ่งเพราะว่าแต่ก่อนโซพีทำงานอีกที่หนึ่งก็จะมีคลังสมบัติอยู่สองที่อยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่ทำงานอ่าหมายถึงที่หอพักอะค่ะ โอ้ เพราะว่าที่มีอยู่ไม่น่าจะไหว นะคะอ๋อมีกล่องนึงเดี๋ยวไปเอามาให้ดู มามาแล้วค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเท่าที่จำได้เหมือนตัวเองมีมากกว่านี้ อันนี้เป็นของเนี่ยค่ะทุกคนถ้าเป็นของจีนเขาก็จะมีอันนี้ก็ยังปักไม่เสร็จมีอันไหนที่โซพีทำเสร็จบ้างเนี่ย อันนี้ก็ปักนานแล้วนะคะเป็นภาพเป็นภาพวิวภาพบ้าน นะถ้าเป็นของจีนเขาก็จะมีเป็นสีไว้ตรงนี้ให้เลยแล้วก็ปักทับตามสีนี้ซึ่ง ตัวเองมองแล้วว่ามันยาก เป็นพื้นขาวให้เรามาร์กเองดีกว่านะคะอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะเห็นไหมมันจะมองไม่เห็นเลยว่าอันไหนที่ปักไปแล้วเนี่ยตรงนี้ข้างล่างเนี่ยปักไปแล้วนะคะ เนี่ยปักไปแล้วนะหลังคาบ้านนี้ปักแล้วแต่ข้างบนนี้ยังไม่ปักนะมันจะดูไม่ออกหรือแทบไม่ออกเลยว่าอันไหนปักแล้วมันก็ คือยากสำหรับโซพีมองว่าแบบนี้ไม่ไม่ work สำหรับตัวเองนะคะแต่อันนั้นก็คือลองซื้อมาอันนี้จะไม่ไม่ได้แพงมากนะคะ เออพูดง่ายๆคือวางได้ <laughs> ไม่แพงมาก นี่ค่ะทุกคนมีภาพเล็ก แปดจุดห้าคูณเจ็ดจุดห้า นิ้ว นี่ อุ๊ย จะเรียกว่าเสร็จเสร็จไหมเนี่ย เสร็จแล้ว อ๋อเสร็จแล้วเขาลงลายเซ็นนะลงลายเซ็น ทำเป็นเหมือนเหมือนนักวาดภาพเลยนะ นี่ปักอันนี้ <laughs> ที่ปักเสร็จแล้วที่ยังไม่ได้ไปให้ใครนะคะ ก็เดี๋ยวหาเดี๋ยวไปใส่กรอบดีกว่าเนาะจะได้มีเป็นผลงานของตัวเองนะคะเนี่ยค่ะเป็นแคคตัสนะคะแล้วก็ปักลายเซ็นไม่ใช่ลายเซ็นเราเป็นชื่อตัวเองไว้ว่าภาพนี้ฉันเป็นคนปักนะจ๊ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือ สี่จุดห้า คูณหก ภาพเล็กจิ๋วเลยนะคะ เนาะก็อันนี้น่าจะปักไม่นานนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้น ปักกันใหม่แล้วน่าจะเป็นปักเล็กๆเนาะเรามีไซส์ไหนบ้างพี่แป้ง มีน้องกระต่ายไม้จันนะคะอันนี้ก็น่าจะวางไว้ก่อนค่ะยี่สิบสามคูณสามสิบเซนอ๋อไม่ใช่นิ้ว สิบแปดคูณสิบสองจุดห้านิ้วอ่ายังพอไหวแต่ก็ใหญ่อยู่นะคะ อันนี้เป็นของจีน เนี่ยอันนี้อันนี้ราคาไม่แพงเดี๋ยวเราขอแกะดูเลยนะไหนก็แกะละ อันนี้ยังไม่ได้เริ่มปักเลยนะคะ คือคือซื้อมามันเป็นซองแบบนี้นะคะนี่เป็นผังน้อง ตอนนั้นที่ซื้อว่าอะไรรู้ไหม เนี่ยเหมือนนึกถึงลูกสาวตอนนั้นลูกสาวยังเล็กๆอยู่นะคะน้องแป้งยังเล็กๆอยู่ก็เลยซื้อภาพนี้มาจนตอนนี้ ลูกโตแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มปักนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ หรือว่าเราจะเริ่มอันนี้ก่อนดี พี่แป้งเอาไว้ปักไหม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งโสพีไม่ค่อยโอเคกับแบบนี้มันมันลายตานะคะ แต่ไซส์นี้โอเคพอพอไหวในการเริ่มต้นเนาะ พอไหว แต่ถามว่าของจีนไหมเขาดีไหมก็ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะนี่ค่ะ เออเนาะถ้าเทียบกันก็โอเคอยู่ เวลาปักก็แต่ถ้าถามความลื่นความปักง่ายก็พินช็อป จะโอเคกว่านะคะ อ่ะเรามาเลือกกันดูซิ อันนี้พี่แป้งสนใจเอาไปปักไหม มีอยู่อันนึงของพี่แป้งไม่รู้อยู่ไหนเป็นรูปนาฬิกา อันนั้นตอนเขาเด็กๆก็อยากปัก นะคะ แล้วก็มีรูปนี้อุ้ยน่ารักเนี่ย อันนี้ก็ก็เหมือนเดิมละค่ะ ก็คือนึกถึงลูกสาวตอนนั้นที่ซื้อ ขนาดเท่ากันไหมเท่ากันเลย แปดจุดห้าคูณเจ็ดจุดห้า วางไว้ก่อน วางแล้วเราจะได้ปักอันไหนเนี่ย แล้วก็มีเนี่ยค่ะดอกไม้ หรือว่าเราจะปักดอกไม้ก่อนดี อ่ะทุกคน นะ จะมีคนดูคลิปเราไหมอ่ะถ้ามีคนดูช่วย ช่วยแนะนำหน่อยว่าจะปักอันไหนดี ระหว่างดอกไม้ ดอกนี้ดอกคูณ อันนี้ดอกอะไร ไม่ได้บอก ไม่ได้มีชื่อบอกนะคะ ดอกอะไรไม่รู้ แต่ขนาดเท่ากัน เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า คูณ สิบเอ็ดจุดห้า ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องปักมันไม่เยอะอะค่ะ มีแค่ในนี้ แล้วก็รูปนี้ เอออีกอันนึงรูปนี้ อันไหนดี หนึ่ง สอง สาม และสี่ อันไหนดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุกคน เออถ้าใครชม ใครอยากเห็นรูปไหนที่สำเร็จแล้วก่อน ช่วยแนะนำมาได้นะคะ โอเคค่ะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าหาไม่เจอ น่าจะอยู่ใน ในคลังสมบัติที่ จากที่ทำงานเก่าที่ขนมายังไม่ได้แกะออกมานะคะ ถ้าหาเจอเดี๋ยวจะเอามาอวด เอามาให้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ แกะกล่องของชอบที่ช็อปมานะคะ อี พี สอง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สงสัยจะได้เริ่มอันนี้ก่อนเหมือนจะง่ายที่สุดแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นอันนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โสพีจะมาแกะกล่องของชอบอะไรต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย